เครื่องเข้า Windows ได้แต่กดอะไรไม่ได้ คลิกก็ไม่ได้ รีสตาร์ทก็ไม่ได้ ต้องกดปิดอย่างเดียว จัดการตรวจเช็คให้ครับ เบื้องต้นพบ เอส เอส ดี กราฟตกนะครับ เอส เอส ดี อะไรวิ่งอยู่แค่ สิบสี่ เมกต่อวินาที วิ่งขนาดนี้แฟลชไดรฟ์ยังเร็วกว่าอีก จัดการครับผมเปลี่ยน เอส เอส ดี ย้ายข้อมูลให้ลูกค้า อันที่สำคัญนะครับ นี่ดูกราฟตกต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก มาแกะเครื่องกันครับ ตัวนี้เป็น เอช พี All in one นะครับ ซี พี ยู เป็น J อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็น Pentium แรม สี่ กิกนะครับ แกะกันเลย เครื่องน้องเขาสีขาวสวย แต่ก็มีคราบบ้าง เดี๋ยวเราเช็ดทำความสะอาดให้ครับ อ่า สติกเกอร์เป็น Intel Pentium แต่จำรหัสไม่ได้นะว่า J อะไร เจ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ จริงๆ เครื่องนี้ก็ใส่ เอส เอส ดี มาแล้วนะ แต่ว่ากราฟมันตกมาก มันทำให้เครื่องใช้งานไม่ได้นะครับ ค้าง ก็อาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือเข้าถึงหน้าจอแล้วกดอะไรไม่ได้เลย ต้องกดปิดอย่างเดียวนะ นี่ถอดตัวมีปัญหาออกไป ข้างในก็ชุดบอร์ดแรมก็อันเดียวกับโน้ตบุ๊กเลยครับ ขนาดเดียวกัน แรมเพิ่มได้อีกช่องหนึ่ง ใส่ตัวใหม่เข้าไป พร้อม Windows นะครับ อ่ะ ลองปิดประกบแล้วก็ลองเสียบดูก่อนว่าบูตขึ้นไหม เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบให้เรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตอีกที อ่ะ บูตแล้วนะครับ เป็น Windows สิบ Pro นะครับ Getting Device อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปลง Driver ติดตั้งอัปเดตให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ย้ายข้อมูลเรียบร้อยแล้ว อันเดิมเป็น ห้าร้อย กิก อันใหม่ที่เปลี่ยนไปเป็น สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้เก็บข้อมูลอะไรเยอะ ก็เลยเอาเท่านี้พอ โอเค ชัตดาวน์ เดี๋ยวเราไปประกอบกลับคืนให้เรียบร้อย
ทำไมเราไม่หัวได้อี
อัปเดตติดตั้งไดรเวอร์ครบเรียบร้อย เช็ดทำความสะอาดให้สวยๆ ขอบคุณลูกค้ามากครับ ส่งงานได้